สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ มาอยู่กับหน่วยที่หนึ่งของเราครับ เจดเรซซิ่งครับ หรือเจดมือไวครับผม clearing พื้นที่ครับมีปัญหาอุปสรรคเรื่องต้นไม้กันเนาะ เนี่ยตรงนี้จะมีอุปสรรคเรื่องของต้นไม้ครับถ้าไม่ระมัดระวังเนี่ย ให้ ท้ายหรือว่า ตัวรถไปโดน เนี่ยต้นไม้ได้ครับเนาะต้องระมัดระวังอย่างยิ่งครับเนี่ย นี่ครับการทำงานของพวกเราก็ จะเกิดปัญหาขึ้นครับเนาะ ความยากลำบากในการทำงานก็เพิ่มขึ้นครับ ก็ช่วงเช้าเจ้าเจดก็ได้ clearing ฝั่งนี้ด้านนี้เรียบร้อยแล้ว วันนี้น่าจะจบครับ clearing ทั้งสองบ่อครับ น่าจะจบทั้งสองบ่อครับ บ่อนี้แล้วก็ บ่อนี้ครับ พรุ่งนี้น่าจะได้เริ่มขุดคลองไส้ไก่กันครับ เนาะ พรุ่งนี้จบแน่นอนครับผมกับบ่อนี้ฮะ ก็ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็พรุ่งนี้ก็เป็นวันที่3ที่4ครับที่อยู่ตรงนี้แต่ว่าการทำงานก็อยู่ประมาณวัน3 วันครึ่งครับต่อ1บ่อครับผมเนาะ ตรงนี้เคลียร์ไม่ยากครับ คลองไส้ไก่ก็ไม่ยาวเท่าไหร่ครับผมจากบ่อที่1ถึงบ่อที่2ครับแล้วก็มี คลองไส้ไก่ออกจากตรงนู้นครับ ยาวไปถึงนู่นครับเนาะนี่ฮะ คลองไส้ไก่ก็ออกมุมนี้ฮะอีกมุมหนึ่งตรงนี้ เอาไปหาเชื่อมหาบ่อครับ เพิ่งเอาเชื้อเพลิงมาให้น้องครับวันนี้ก็พอดีติดภารกิจหลากหลายเนาะทำงานหลายด้านก็ ปัญหามากมายครับ กว่าจะมาถึงได้ก็ ลำบากครับผม ไม่มีคนช่วยครับ สงสารน้องครับทำงานคนเดียวครับผมเนาะ สู้เหลือเกินครับนี่ฮะเจ้าเจดใจถึงเจ้าเจดมือไวครับ ทีมงานเสี่ยสุรัตน์คุณบุรีรัมย์ครับ ให้ดูมุมนี้กันฮะ ช่วงเช้าของการทำงานพวกเราครับ แล้วก็ตรงนี้ไม่มีน้ำซึมออกมาเลยครับเนาะพื้นที่นี่คือ สบายมากเลยครับ แล้วก็เรื่องของรูปแบบบ่อก็คงรูปที่สวยงามครับ พอทำเสร็จนี่คือรอน้ำฝนมาเนี่ยคือ โอเคเลยครับผม ที่บ้านเองก็ไม่ทำอะไร ไปโทย
ไม่ใช่ แล้วมันมีงานชั่วโมง
เดี๋ยวเคลียร์ของเราก่อนแป๊บนึงเพราะว่าจะให้ไอ้ โดนไป เราไปเก็บงานของสัญญาให้เสร็จก่อนแล้วให้มันไปเมืองไทยเองค่อยมาเคลียร์ทางนี้เอา เดินไปก่อนแบ่งกันน้ำมันมาถังมีอยู่8 9 ใบนะ พี่เอาข้าวมาให้เยอะอยู่ ไม่มีจานอยู่เนาะเจ็ด เขาไม่ได้เอาจานมาให้เลย หน้าใบเอง เจ้าของเขามาไหมเจ็ด ครับจะรีบเลย
พื้นหนา หน้าไป
มาตั้งแต่วันแรกนะ นำนะ มีน้ำกินไหมเนี่ย ยังมีไหม อ่ะไปเองมุยสัน บางมุยเองมุย เอาไปเลยไปหมด วัดให้ไอ้เลี้ยวไปแล้ว ไอ้เลี้ยวขุดในน้ำนะ <laughs> ตึกเจริญหรอโอ้โห นี่มันทำไม่ได้ไง
ที่ก็น้องในสมุนมาเนาะ
ไม่เบีย มันอยู่ใต้กับไอ้โซลาร์เซลล์เขานะแล้วมันไหลลงมาน่ะ ถ้าดินไม่มีน้ำอย่างนี้มันขุดง่ายอยู่เราขุดเป็นคล่องตัวไง อันนั้นเดินโต้ก็ต้องหาแท็ก หารองแท็กเรื่อยๆแล้วมันยาก
ขึ้นเลยคิวเช็คไหน
เออเนาะ ขึ้นอยู่กับพื้นที่แหละ ยังไงกับข้าวน้องก็โลโซมากครับกินแบบนี้เลยครับ กินข้าวเสร็จก็กาแฟ คนทุ่งนาครับ ทีมงานพวกเราก็ถือว่าทีมงานมืออาชีพครับทำงานโคกหนองนาก็ถือว่า ไม่น้อยหน้าหรือว่าฝีมือไม่ต่ำกว่าใครครับ ฝีมือไม่ได้ด้อยกว่าใครทั้งนั้นครับ บรรยากาศ วันนี้เคลียร์เสร็จแล้ว วันนี้น่าจะจบครับเรื่องการเคลียร์ริ่งมันเคลียร์ง่ายอยู่นะดูอย่างนี้ ก้อนไม่ใหญ่เท่าไหร่ นี่อย่างนี้รออะไร ไอ้ออกกล้องไกลไงนี่ อ้อมเจ๊ไปหน่อย อันนี้นะ
ต้องเลย ออกแล้วมันนี่อย่างแค่
เออเนาะ
นี่แต่ก็ไม่ออกดีกว่าก็
ไม่ได้นะ ออกไปถึงนู่นเนาะ
ไม่ใช่ของพี่มาว่า มันจะใส่ท่อไปเลยไงข้างเลย
บะเลย เอาเป็นสันแข็งเราออกเลยเนี่ย เขาไม่มาเราก็จับให้เลยเขาไม่ซีเรียสเขาทำเขาได้ไหม คลองไส้ไก่มันจะสั้นนะเจ็ดวะ เย็ดกันนี่นะเจ็ดเอาตรงนี้เอาบ่อเนี่ย ทางออกมาได้นะออกมาตรงนี้ จนนี้พอ ตัวมันได้คลองไส้ไก่มากไง เวีย มันจะแบบมันจะน้อยไปเพราะที่สั้นๆเองไหม คุณแป๊บเดียวอันนั้นเอาไปนิดเดียวนะถึงแล้ว เอาจะเองดึงมันนี่มาก่อนมาใส่ตรงนี้เนาะ เอานั้นออกมาสักหน่อย อ้อมข้างเอา เดี๋ยวดูก่อนนะค่อยเคลียร์ดินดูก่อนนะถ้ามันได้ ยากมากเลยครับผมการทำงานที่รูปแบบที่ ไม่มีแบบให้เราครับเราก็ทำงานให้เขาเลยครับเนาะนี่ฮะ ปัญหาหน้างานของพวกเราครับ แต่ออกมาสวยงามครับดูว่าพอดีดินก็เป็นคันสวยงามนะครับรูปแบบบ่อที่สวยงามตรงนี้ถ้ามีน้ำเข้ามานี่ น้ำ ผมว่าน้ำไม่แห้งแน่นอนครับตรงนี้เนาะ แต่ตอนนี้เจาะไปที่6 เมตรครับ7 เมตรแล้วไม่มีน้ำเลย นะ ผลงานของเจ้าเจดเรซซิ่งครับหรือเจ้าเจดมือไวครับ1 วันครึ่งครับนี่ฮะ วันนี้เป็นการทำการวันที่2ครับที่2 ครึ่งเนาะ วันนี้เป็นรูปเป็นร่างแน่นอน พรุ่งนี้ไม่แน่ครับ พรุ่งนี้ต้องจบครับพรุ่งนี้เราต้องจบแน่นอน นี่ฮะ ความเร็วความแรง และก็ฝีมือครับการเข้าใจงานครับในการทำงานโคกหนองนาโมเดล และก็บรรยากาศของพวกเราดูสิครับ อยู่ภายใต้ล้อมรอบไปด้วยต้นไม้ครับ นี่ฮะ บรรยากาศดีมากครับ สำหรับคนที่อยู่ได้ครับ คันนี้ไม่มีตัวดูดน้ำมันครับคันนี้เป็น รุ่น standard ครับ คันนี้ไม่มีดูดน้ำมันครับไม่เหมือนเจ้า XCMG ครับมีอันนั้นมี option ในการดูดน้ำมันครับ แต่ว่าคันนี้จะแรงกว่าจะเร็วกว่าครับคล่องตัวกว่าเยอะครับ กับการทำงานครับ โอ้ น้องก็ยังไปกินข้าวครับ น่าจะกินช่วง สายๆแล้วครับวันนี้ มาแล้วก็ต้องขอสักคลิปหนึ่งครับเนาะ พาเพื่อนมาชมอีกรอบหนึ่งครับ กับบ่อที่สองที่เราต้องเคลียร์ครับ ผมว่าคุยกับน้องว่าจะเอาคลองไส้ไก่ครับออกจากตรงนี้ฮะมาเนี้ยยาวมาเนี่ย พอได้สัก20 เมตรก็ยังดีครับ ถ้างั้นมันจะไม่ได้ เรื่องของ ขนาด รูปแบบของบ่อครับแล้วก็ ความยาวของไส้ไก่ครับ โอ้มีน้ำครับผม มีน้ำซึมออกมาแล้วครับเล็กน้อยครับ กับความลึกที่7 เมตรครับซึมออกมาเล็กน้อยแล้วครับ ในช่วงบ่ายพวกเราก็จะเข้ามาอีกรอบหนึ่งครับเพื่อที่จะมา ให้เพื่อนๆได้ชม ว่าเคลียริ่งไปแล้วหน้าตาของรูปร่างบ่อแปลงนี้เป็นยังไงครับรูปร่างของแปลงนี้ออกมาสวยงามขนาดไหนครับเนาะ มารอชมกันอีกคลิปหนึ่งครับผมเนาะ เดี๋ยวก็จะให้น้อง เอาข้าวเก็บกาแฟครับไม่แค่นี้ครับมีกาแฟข้าวตอนเย็นก็ เดี๋ยวตอนเย็นจะให้เจ้าของแปลงเอา เหล้ามาให้ครับไม่ไหวครับไม่มาดูเลยเจ้าของแปลงนี้ครับ เหมือนขุดเป็นของตัวเองเลยครับผมพวกเราขุดไม่มีใครมาดูเลย เจ้าของแปลงไม่เข้ามาใกล้เลยครับ เราก็ทำตามใจฉันเลยครับทีนี้ เดี๋ยวช่วงเย็นจะให้เอา น้ำร้อนมาให้น้องครับสักขวดหนึ่งเนาะ กระสายเส้นครับแก้หนาวกัน คลิปนี้อยู่กับเจ้าเจเรซซิ่งครับพิกัดบ้านโคกบัวครับผม แล้วก็เป็นแปลงของตำบลสูงเนินครับแต่ว่ามาขุดอยู่ในพื้นที่ของพระปราชัยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเราครับกับทีมงานเสี่ยสุรัตน์ขุนบุรีรัมย์ครับกับ เจดมือไวเจเรซซิ่งครับผมเนาะ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ